สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ คณิธานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยนะคะ เรื่องเล่าอุทาหรณ์สอนใจดีๆในแง่มุมของบาปกรรม อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับวันนี้ จะเป็นผลความโลภของหญิงท่านนี้นะคะ เขาดันไปหากินกับความเป็นความตายของคนคนหนึ่ง ฟังดูนะคะว่าผลกรรมที่เขาจะได้รับนั้นจะลงเอยอย่างไร เมื่อข่าวความตายของป้าจันดี ได้แพร่สะพัดออกไป มันได้สร้างความรู้สึกให้กับคนได้ถึงสองกระแส กระแสหนึ่งก็เศร้าโศกเสียใจ อาลัยอาวรณ์เพราะว่าป้าแกเป็นคนดี ไม่เคยมีปากมีเสียงกับใคร รู้ตัวว่าจนและต่ำต้อย ก็จะอดทนอยู่อย่างเจียมตัวแล้วก็เจียมตนตอนที่เรี่ยวแรงแกยังดีอยู่นั้น งานบุญงานกุศลที่ไหน แกก็จะไปกับเขาหมด งานศพงานบุญ แกเอาแรงไปช่วยเขาทั้งนั้น ทั้งวันยันรุ่ง ใครจะขอใช้อาศัยไหว้วานอะไร แกก็จะทำให้ได้ทั้งนั้น ถ้าวันไหนอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ แกก็จะไปขัดห้องน้ำให้พระสงฆ์องค์เจ้า ไปปัดกวาดเช็ดถูบริเวณวัด จนสะอาดเอี่ยมเป็นที่น่ายกย่องยิ่ง จะมีก็แต่ตอนที่แกเริ่มป่วยหนักลุกไม่ไหวนี่แหละ แกถึงได้นอนอย่างหมดเรี่ยวแรง และก็รอวันที่ลมหายใจสุดท้ายจะออกจากร่างอย่างอดทน แม้ว่าจะทุกข์แสนทุกข์ แต่แกก็มิกล้าจะเอ่ยปากวานใครให้ช่วยเหลือ จนกระทั่ง ได้มีคนเอ่ยปากขึ้นมา ว่าไม่เห็นแกมาหลายวันแล้ว จึงได้พากันดั้นด้นไปดูที่ห้องเช่าของแก แล้วก็เห็นว่า สภาพของแกเหลือกำลังแล้ว พอช่วยกันอุ้มห่อไปโรงพยาบาลถึงมือหมอแล้ว แกก็ไปสิ้นใจตายที่นั่นเอง แต่อีกกระแสหนึ่ง ก็ได้มีคนเล่าลือกันว่า มีคนดีใจกับความตายของป้าจันดี ยิ่งกว่าหล่อนกำลังถูกหวยเสียอีก ด้วยเย็นวันนั้น ที่ตลาดตอนที่คนพูดกันขึ้นมาว่า ป้าจันดีไปเสียแล้ว ใครก็เห็นกันว่า นางผุสดีนั้นหัวเราะหน้าแดงอย่างมีความสุข จนหล่อนคงนึกขึ้นได้เองว่าที่หล่อนกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่มานั้น มันไม่ได้มาจากการซื้อหวยรวยเบอร์ แต่มันเป็นความตายของป้าจันดี ซึ่งคนทั้งหมู่บ้าน พากันเห็นอกเห็นใจและสงสารในชะตากรรมของแกนางผุสดีจึงได้ตีหน้าสลดลง หล่อนเอามือทาบหน้าอกแล้วก็ร้องเสียงดังลั่น โธ่เอ๋ยป้าจันดีเห็นกันอยู่หลัดๆวันก่อนนี่เองแท้ๆไปเสียแล้วหรือนี่ แต่คนตาดีก็ยังอุตส่าห์เห็นจนได้ ว่าหล่อนแค่ตีหน้าสลดเท่านั้นแหละ แต่แววตานั้นลิงโลดจนเห็นได้ชัด คนที่ไม่รู้ความหมายก็จะพากันตกใจที่ได้ยินเสียงหัวเราะของหล่อนในทีแรก ทั้งที่กำลังได้ยินข่าวเศร้าข่าวโศกแท้ๆ แต่แล้วพวกเขาก็ต้องพากันแปลกใจ ทั้งในคำอุทาน แล้วก็ยังสีหน้าค่าตาที่ทำเป็นโศกสลดของหล่อนในเวลาต่อมา พวกเขาพากันคิดว่า สงสัยนางผุสดีคงเสียสติไปแล้วแน่ ถึงได้แสดงออกอย่างสับสน เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวเสียใจแบบนั้น แต่คนที่รู้ความในก็จะพากันพยักพเยิดให้ดูอากัปกิริยาของหล่อน จากนั้นพวกเขาก็จะหาที่คุยกัน แต่พอให้ได้รู้กันในกลุ่ม เพราะตอนนี้ข่าวยังไปไหนไม่ไกล และอีกสักไม่เกินคืนนี้ พอข่าวแพร่ออกไป จากคนรู้กันทั่วแล้วว่า ป้าจันดีหมดบุญแล้ว เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความตายของแก ก็จะต้องเดินตามข่าวความตายของแกเป็นสาย ข่าวที่คนอยากรู้เช่น พวกใครจะเป็นเจ้าภาพทำศพให้แก ศพแกจะเอาไปไว้ที่ไหน โลงล่ะ ปราสาทล่ะ การทำการเทศพระ ค่าเลี้ยงดูแขกเรือ ใครกันจะมาจัดการศพให้แก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ป้าจันดีแกเป็นสาวโสดอยู่ตัวคนเดียวมาจนแก่ ลูกหลานห่างๆที่มีก็ไปอยู่กันที่อื่นไกลทั้งหมด บ้านช่องห้องหอที่แกอาศัยซุกหัวนอนอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นห้องเช่าสับปะรังเค ที่เจ้าของให้แกอยู่ฟรีมาหลายเดือนแล้ว พอแกสิ้นใจลง คนที่เกี่ยวข้องกับงานศพงานซากในหมู่บ้าน ก็ได้มาปรึกษาหารือกัน และที่สุดก็ตกลงกันว่า ควรจะจัดงานศพแกขึ้นที่วัด พวกผู้นำชาวบ้านเริ่มตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านเป็นต้นไปจนถึงลูกบ้าน และกรรมการคนอื่นๆในหมู่บ้าน ต่างก็ต้องมาช่วยกัน เพราะว่าป้าจันดีแกไม่มีญาติพี่น้อง คนเหล่านี้จึงต้องมาช่วยกัน เพื่อช่วยให้งานนี้สำเร็จลุล่วง ผู้คนในหมู่บ้าน ต่างมาเพื่อช่วยกันจัดพิธีศพให้คนตายในหมู่บ้าน ได้ไปสู่ภพภูมิใหม่อย่างถูกต้องตามประเพณีที่สืบเนื่องกันมายาวนาน แม้ว่าผู้ตายจะไร้ญาติมิตร ก็ไม่ได้หมายความว่า งานศพของแกจะถูกจัดขึ้นอย่างอนาถา คนแถวนี้ไม่มีใครใจร้ายใจดำขนาดนั้น จะยากดีมีจนก็แล้วแต่ พิธีการใดๆที่เกี่ยวข้องกับงานศพก็ต้องมีให้เหมือนเหมือนกันหมด ไม่อย่างนั้นผีบรรพบุรุษจะโกรธแค้นจนดลบันดาลให้เกิดโรคระบาด ถ้าไม่กับคนก็สัตว์เลี้ยง หรือว่าพืชไร่นาสวนของพวกเขาก็เป็นได้ ที่สุดในคืนนั้น นางผุสดี ก็ได้ถูกเรียกตัวมาด้วย คนที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรก็จะพากันงงงันว่า คนอย่างนางผุสดี จะไปเกี่ยวข้องกับป้าจันดีได้ยังไง หลายคนก็ยังคงพากันซุบซิบสงสัย เพราะว่าหล่อนเป็นคนถิ่นอื่น เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่กับผัวฝรั่งได้ไม่นาน ผัวหล่อนซึ่งเป็นปีเป็นชาติจะมาหาหล่อนสักครั้ง ได้ปล่อยให้หล่อนใช้ชีวิตสำมะเลเทเมา ค่ำคืนก็หันษาอยู่นอกบ้าน เดี๋ยวเจ๊กลากไปไทยลากมาอยู่ตลอด เสียงเล่าลือมาว่า ผัวฝรั่งของหล่อนคงเป็นพวกฝรั่งเก๊ถึงได้ไร้อัดไร้ทรัพย์เสียขนาด ปล่อยให้นางเมียไปคบผู้ชายกิ๊กก๊อกเพื่อหาเงินใช้ แก้ขัดเป็นคราวๆแถวบ้านนี่เอง พิสูจน์ดูแล้ว หล่อนจะเกี่ยวข้องกับป้าจันดีแม้สักนิดก็หาไม่เจอแม้แต่ปลายเส้นผม แต่เมื่อกรรมการสมาคมฌาปนกิจมาเปิดเผยให้รู้กันทั่วว่าที่จะต้องลากหล่อนมาเกี่ยวด้วย ก็เพราะว่า หล่อนเพิ่งมาขอเป็นสมาชิกให้ป้าจันดีเมื่อปีที่แล้วนี่เอง นับตั้งแต่ป้าจันดีแกเริ่มป่วยกระสอบกระแสนั่นแหละ ตอนนี้ทุกคนก็ถึงบางอ้อเพราะเช่นนั้นมันก็แสดงว่าพอป้าจันดีตายลง สมาชิกคนอื่นๆก็จะต้องเอาเงินมาจ่ายค่าสมาชิกศพป้าจันดี แล้วเงินจำนวนนั้นเมื่อได้ครบหมดแล้ว ทางคณะกรรมการก็จะต้องส่งมอบให้กับนางผุสดีผู้เป็นผู้รับผลประโยชน์ไปเพียงเท่านี้ ทุกคนก็เข้าใจเหตุการณ์ได้ตลอดเรื่อง เพราะว่าตามปกติแล้วในหมู่บ้านนี้ จะมีการเก็บเงินค่าทำศพกันทุกหลังคาเรือน เมื่อมีคนตายลง และเป็นสมาชิกของสมาคมนี้ทุกคนจะต้องจ่ายค่าสมาชิกคนละยี่สิบห้าบาท และทุกหมู่บ้านในตำบลนี้ล้วนอยู่ในสมาคมเดียวกัน ท้องที่นี้ก็เป็นอำเภอใหญ่ ที่มีตำบลต่างๆมากกว่าสิบห้าตำบล แต่ละตำบลก็มีหลายหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านต่างก็เข้าเป็นสมาชิกสมาคมเดียวกัน ทีนี้พอมีคนตายลง เงินที่ได้จากบรรดาสมาชิกก็จะเป็นก้อนใหญ่พอดู อย่างป้าจันดีตายลง ทุกคนที่เป็นสมาชิกในสมาคมนี้ ก็จะต้องให้สมาคมคนละยี่สิบห้าบาท แต่ละหลังคามีกี่คนก็จะจ่ายไปตามนั้น มีสี่คนก็จ่ายหนึ่งร้อยบาทแบบนี้เป็นต้น เมื่อกรรมการเก็บรวบรวมได้แล้ว ก็จะนำมามอบให้กับญาติผู้ตายหรือว่าคนที่จ่ายค่าสมาชิกให้ โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ดังนั้น เมื่อกรรมการเก็บเงินได้ครบหมดแล้ว พวกเขาก็จะนำมาให้กับนางผุสดี เพราะที่ผ่านมา นางผุสดีเป็นคนจ่ายค่าสมาชิกให้กับป้าจันดีนั่นเอง ได้ได้ ลงศพอย่างดี ปราสาทสีชมพู ผุดรับเองค่ะ เสียงนางผุสดีตอบรับเสียงแปรนอยู่กลางวงสนทนานั้น โอ๊ยค่าอาหารหรือคะ และอย่างเนี้ยผุดจะเหลือเงินเท่าไหร่กันล่ะ หล่อนลอยหน้าลอยตาตอบเมื่อรู้ว่าคณะกรรมการบอกว่าหล่อนจะต้องจ่ายค่าอาหารเลี้ยงพระแล้วก็คนที่มาร่วมงานศพด้วย แต่หล่อนก็ยังกล้าปฏิเสธ ทั้งๆที่รู้อยู่ว่า ตัวเองเพิ่งจะพาป้าจันดีมาเข้าทำสมาชิกไม่ถึงปี หล่อนจ่ายค่าสมาชิกให้ป้าจันดีไปแค่ไม่กี่พันบาท ถ้าจะถือว่า นั่นเป็นการลงทุน นางผุสดีก็คงได้กำไรเป็นร้อยเท่าเลยทีเดียวเพราะจ่ายไปไม่กี่พันบาท แต่ได้เงินมาเป็นแสน เอาศพไว้แค่สองวัน ค่ากินคงไม่ถึงสามหมื่นหรอกมั้งคะ คนที่อื่นน่ะคงไม่มีใครมาเพราะว่าแกน่ะไม่ใช่คนกว้างขวางที่ไหนถ้าจะเลี้ยงกันน่ะก็คนในหมู่บ้านเราเองนี่แหละ แล้วเองน่ะได้เงินตั้งแสนกว่าไม่ใช่หรือไง ได้เงินกับศพตั้งเยอะก็ควรจะทำบุญให้แกเยอะๆหน่อย แล้วการที่เองไปรับปากอะไรกับป้าแกไว้อะนะถ้าไม่ทำบุญให้เขาไปดีๆอะระวังผีจะมาทวงคืนเอาล่ะ เสียงหนึ่งในคณะกรรมการได้พูดขึ้น ทุกคนพากันเงียบ แล้วก็รอฟังดู ว่านางผุสดีจะว่ายังไง แหมจะไม่ให้ผุดได้กำไรอะไรไว้บ้างเลยหรือไงคะ เองอ่ะจะหากินเอากำไรกับศพหรือไงวะ ก็ผุดไม่มีรายได้อะไรนี่คะ เอาเถอะเองจะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่เองเถอะนะ เงินอยู่ที่ข้าข้าจะทำบัญชีเอาไว้ให้ก็แล้วกันเผาป้าจันดีเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่อะนะเงินเหลือเท่าไหร่ก็จะจ่ายไปตามนั้น ที่ข้าเรียกเองมาคุยก็เห็นว่าเองอะไม่ใช่คนบ้านนี้หรอกนะ ไม่อยากมีคำกระหาเพราะถ้าเป็นญาติเป็นเชื้อป้าแกข้าก็จะเอาเงินให้เองหมดแล้วให้เองไปจัดการเอง แต่เนี่ยเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับป้าเขาเลยที่พาแกเข้าสมาชิกก็คงจะหวังแต่เงินก้อนนี้เท่านั้นแหละ เอาเถอะเหลือเท่าไหร่อ่ะเสร็จเผาศพแล้วค่อยมาคิดก็แล้วกัน กรรมการสรุป นางผุสดีหน้าถอดสี บ่นอุบอิบให้ตัวเองได้ยินอยู่คนเดียว กรรมการอีกคนจึงพูดขึ้นมาให้หล่อนได้คิด ป้าจันดีอ่ะน่าสงสารนะ นางผุสดีอย่าให้คนเขาลือกันทั้งอำเภอเลยว่า มีคนบ้านเราอ่ะทำมาหากินกับศพแบบนี้อ่ะ รู้ไปถึงไหนอ่ะอายไปถึงนั่นนะเว้ย โอเคโอเคเท่าไหร่เท่ากันแล้วกันค่ะ แต่ลุงอ่ะจ่ายเขียมๆหน่อยนะขี้เหล้ามาขอกินเหล้าเพิ่มอ่ะก็อย่าเพิ่งซื้อแจกเขาตะพืชล่ะ เอ๊ะนางนี่คนเข้ามาช่วยงานถึงเป็นขี้เหล้าเขาก็มาช่วยนะเว้ยไม่ได้มากินฟรีเอ็งไม่อยากจ่ายเงินค่าเหล้าอ่ะงั้นเอ็งก็มาขนโต๊ะขนเก้าอี้เองไหมล่ะคนที่เนี่ยเขาไม่หวงกินกันหรอกนะเว้ยคนเข้ามาช่วยงานก็ต้องให้เขากินอิ่มกันเต็มที่จะให้เขามาช่วยงานแล้วอดอดอยากได้ยังไงวะผีตายอ่ะจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมเนี่ยถ้ามางานศพแล้วอ่ะแต่มีคนสาปคนแช่งอ่ะโอเคผุดไม่พูดมากแล้วล่ะแล้วแต่ลุงก็แล้วกัน หล่อนทำหน้าตึง แล้วก็ทำปากขมุบขมิบเดินจากไป คนที่เหลือจึงพากันบ่นพึมพำ ค่าที่ว่าเงินที่ผุสดีจะได้นั้นมันมากเป็นแสนๆ ทั้งๆที่หล่อนเพิ่งจะมาขอให้ป้าจันดีลงชื่อเป็นสมาชิกให้หล่อนแท้ๆข้าน่ะ ได้ยินป้าแกบอกเองนะว่า ถึงตายก็ตายตาหลับเพราะมั่นใจว่านางผุสดีมันรับปากแล้วถ้าแกตายมันจะส่งสร้างให้เต็มที่แล้วเนี่ยพอเห็นเงินเยอะจะทำบุญทำทานงานศพให้ป้าแกไปดีๆหน่อยหน่อยมาทำเป็นบ่น เออใช่ข้าก็ได้ยินป้าแกพูดแบบนั้นเหมือนกันนะแต่เนี่ยนางผุดมันคงไม่รู้มั้งว่านอกจากเงินสมาชิกแล้วอ่ะมันยังมีเงินพิเศษอีกนะเว้ย เงินพิเศษที่พวกเขาพูดถึงนี้ มันหมายถึงเงินที่ชาวบ้านใส่ซองมาร่วมเองอีกส่วนหนึ่ง เรื่องเงินพิเศษอ่ะเราก็ถวายพระไปนะใส่ซองเป็นกันเทศกันทำให้หมดอย่าให้ตกถึงมือมันเป็นดีที่สุดเงินเนี้ยชาวบ้านเขาใส่ซองมาก็เพื่อทำบุญให้ป้าแกแท้ๆงั้นก็ตกลงตามนี้นะ แต่ยังไงซะมันก็จะได้ในส่วนเงินของสมาชิกที่มันจะได้เท่านั้นแหละ พวกกรรมการผู้ใหญ่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่ ได้ตกลงกันตามนั้นแล้ว งานศพของป้าจันดีจึงดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น การทำบุญทำทานนั้นเต็มที่ชาวบ้านช่วยเหลือกันสุดใจ เพราะว่าสงสารในชะตากรรมของแก พวกเขาทำบุญให้แกมากๆด้วยอยากให้แกไปดีๆ เผื่อที่ว่าชาติหน้าแกจะได้เกิดมามีชะตากรรมดีๆ มีบุญวาสนาไม่น่าสงสารเช่นนี้อีก เสร็จจากงานศพป้าจันดีแล้ว นางผุสดี เหลือเงินถึงเจ็ดหมื่นกว่าบาท ข่าวนี้ได้สร้างความรู้สึกให้กับคนหลากหลายอารมณ์ บางก็ว่า มิน่าวันที่นางผุสดีรู้ว่าป้าจันดีตายแล้ว หล่อนถึงกับหัวเราะเอิ๊กอาร์ก คงนึกว่าหล่อนกำลังถูกหวยอยู่ละมั้ง ถึงได้ทำสีหน้าร่าเริงขนาดนั้น ดีที่ว่า รู้สึกตัวได้ไวจึงตีสีหน้าโศกระทมกลบเกลื่อน บ้างก็ว่า คนทั้งหมู่บ้านอยู่กันมานาน ไม่มีใครฉลาดรู้วิธีหาเงินแบบหล่อนซักคน หล่อนมาอยู่ที่นี่แค่ไม่นาน ก็รู้แล้วว่าจะหาเงินก้อนง่ายๆด้วยวิธีไหนบ้าง ก็มีแต่ป้าจันดีเท่านั้นแหละแต่แกก็น่าสงสารนะไม่มีญาติพี่น้อง ใช่ แค่เงินจะจ่ายสมาชิกให้ตัวแกเองอ่ะแกยังไม่มีจะจ่ายเลยแต่ถ้าแกจ่ายของแกเองเงินที่ได้นั้นจะตกที่ใครวะ ก็ต้องแล้วแต่กรรมการนะสิเขาอาจจะถวายวัดทำบุญทำทานให้แกหมดเลยก็ได้ ใช่ แต่เงินนั้นน่ะ มันไม่น่าตกถึงนางแม่มดนั่นเลยฉันละเกลียดผู้หญิงคนนี้จริงๆหากินกับศพ เอ้าเขาก็จ่ายไปให้ป้าแกตั้งเยอะนี่นาอย่าไปเกลียดเขาเลยคนเราอ่ะมีช่องทางทำมาหากินของใครของมัน ถ้าเขาคิดว่าช่องทางนี้ฉลาดก็ปล่อยเขาทำไป ยังไงซะทั้งบ้านเราก็คงจะมีแต่ป้าจันดีคนเดียวเท่านั้นแหละ เงินเหลือตั้งเจ็ดหมื่นแหม ชาวบ้านได้จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่รู้ว่า คณะกรรมการได้มอบเงินจำนวนนั้นให้แก่นางผุสดีไปแล้ว แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรได้ เพราะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎกติกา ที่สมาคมได้ตั้งเอาไว้ทุกอย่าง ใครจะว่าอะไรหล่อนก็ไม่ได้เพราะทุกคนรู้กันแล้วว่า เมื่อมีคนจ่ายก่อนก็ย่อมต้องได้ทีหลัง การที่หล่อนทำเช่นนี้ก็ย่อมแสดงว่าหล่อนคาดหวังว่าจะได้อยู่แล้วจากนั้น ชาวบ้านก็จำทนดูหล่อนแต่งเนื้อแต่งตัวชเวิบชวับ ล่อตะเข้ตะโขงอย่างมันไส้กันต่อไป ทองหยองตามเนื้อตามตัวที่ส่องแสงสะท้อนวุบวุบวับวาบนั้น ทำให้ใครหลายคน นึกถึงชะตากรรมของป้าจันดีตอนที่แกยังเป็นคน ทองหยองสักเส้นเท่าหนวดกุ้ง แกจะรู้จักกับเขาบ้างหรือเปล่าไม่มีใครรู้แต่พอตอนแกตาย เงินที่ได้จากการตายของแกกลับมาเปลี่ยนเป็นเครื่องประดับบนเรือนร่างของหญิงผู้นั้นไปเสียแล้ว ฉันน่ะมีบุญที่เกิดมาฉลาดนึกอยากได้อะไรก็ได้ทุกอย่าง นางผุสดีพูดชมตัวเองที่ตลาด และมันก็ทำให้คนที่ได้ยินปั้นสีหน้ากันไม่ถูกเลยทีเดียว บางคนก็อดนึกไม่ได้ ว่าหล่อนคงโตมาอย่างคนที่ขาดแคลน ถึงได้อยากได้อยากมีไปเสียทุกเรื่อง จนลืมนึกถึงความละอายต่อบาปไม่ว่าบาปเล็กหรือว่าบาปใหญ่ ที่บ้านของหล่อนตอนนี้ เปิดเพลงดังกระหึ่ม ทุกเย็นจะมีการตั้งวงเลี้ยงสุรากันอย่างเบิกบานหล่อนมีผู้ชายซ้ำหน้าเดินเข้าเดินออกในบ้าน สิ่งนี้แหละที่ทำให้ชาวบ้านอดรนทนไม่ได้ ตอนเนี้ยมันมีเงินป้าจันดีอยู่นะถึงได้เบิกบานขนาดนั้นน่ะ รอเงินมันหมดสิแล้วจะรู้ว่าความอดอยากนะมันเป็นยังไง ข้าว่านะผัวฝรั่งที่มันว่าส่งเงินมาให้ใช้เนี่ย เผลอๆนะมันเป็นผัวอุปโลกและไม่ว่า เขาเห็นว่ามันนะเป็นตัวดูดเงินสักขนาดนั้นน่ะคงจะเพ่นแนบไปแล้วละมั้ง ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่เงินเจ็ดหมื่นน่ะมันคงอยู่ได้ไม่นานหรอกวะคอยดูไปเถอะเดี๋ยวเพลงในบ้านมันก็จะเงียบหายไปเอง หลังจากที่ชาวบ้านพูดเช่นนั้นได้ไม่นานเลย สักสองเดือนเท่านั้นเอง เสียงเพลงที่ดังกระหึ่มมาแทบทุกเย็นจากบ้านของนางผุสดี ก็เงียบหายไปจริงๆด้วย รถราที่เคยวิ่งเข้าออกบ้านของหล่อนด้วยความคึกคักก็พลอยเงียบหายไปด้วย ข่าวเข้ามาเล่าว่า ตอนนี้ทองที่เคยวูบวูบวาบวาบตามเนื้อตัวของหล่อนนั้น ก็ไม่เหลือสะท้อนแสงเสียแล้วมันคงหมดไปกับการกินอยู่ที่ฟุ่มเฟือยเกินพิกัดทุกมื้อเย็นนั่นแหละ หลังความตายของป้าจันดีเพียงห้าเดือน นางผุสดี ก็อยู่ในสภาพที่ชาวบ้านบอกว่า หมดตูดนั่นเอง หล่อนหน้าแห้งหน้าเหี่ยวแล้วก็เริ่มทำมาหากินแบบดั้งเดิมของหล่อนต่อไป ด้วยการล่อผู้ชายมามอมเหล้าที่บ้าน เมียใครเผลอหล่อนก็จะเรียกผัวเขาให้ไปเจอกัน หล่อนมีขาประจำเป็นตาเฒ่าขี้เมาเข้าเข้าออกออก ประมาณ สี่ถึงห้า ราย แต่ละคนก็ดูไม่จืดทั้งนั้นล้วนเป็นคนที่ชาวบ้านไม่ต้อนรับ แต่นางผุสดีไม่เคยปฏิเสธใครเลย และที่ชาวบ้านคาดไม่ถึงเลยนั้นก็เป็นการที่ลุงผัดเดินเข้าเดินออกบ้านของนางแม่มดตนนี้เป็นว่าเล่นนั่นแหละ คงไม่มีใครว่าอะไรหล่อนถ้านางผุสดีไม่ทำให้แกเปลี่ยนไปขนาดนั้น จากคนที่ชาวบ้านนับถือมาแต่เก่าก่อน เพราะว่าแกถือศีลกินเจไปวัดทุกวันพระ ได้กลายเป็น ไปบ้านของนางผุสดีแทบทุกวัน ลุงผัดแกมักจะเดินตุปัดตุเปกลับบ้าน ด้วยในกระแสเลือดนั้นมีแต่น้ำเมาที่หล่อนประเคนให้ทุกเช้าค่ำลุงผัดเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ที่เริ่มแก่ไปตามสังขาร จนไม่สามารถไปทำไร่ไถนาอย่างที่เคยทำได้ไหว ลูกหลานก็มีก็ได้ออกไปมีเหย้ามีเรือนกันหมดแล้วทิ้งให้แกอยู่กับเมีย เมียของลุงผัดเป็นคนหูตึง ซ้ำยังไม่ค่อยชอบพูดไม่ชอบคบหาสมาคมกับใครลุงผัดจึงเหมือนกับอยู่เสาบ้านมากกว่าอยู่กับคนที่ยังมีลมหายใจ ก่อนหน้านั้นแกจึงหันหน้าเข้าวัด แต่ไปไปมามาไม่รู้อีท่าไหน จึงไปเสียหน้านางผุสดีเข้าจนได้ จากคนธรรมะธรรมโม ก็ได้กลายเป็นตาแก่ขี้เหล้าที่ไม่มีใครคบหา เมียของแกจึงหนีไปอยู่กับลูกซะ ส่วนตัวแกเองลูกคนไหนรับไปอยู่ด้วยก็อยู่ไม่ทน แกมีข้ออ้างสารพัดที่จะกลับมาอยู่คนเดียวที่หมู่บ้านนี้อีก จนลูกหลานพากันอ่อนอกอ่อนใจจับแกเข้าไปเลิกเหล้าในโรงพยาบาลก็หลายครั้ง แต่พอกลับมาอยู่บ้าน ได้เห็นปากแดงๆตาเยิ้มๆของนางผุสดีไม่กี่หน ตะบะก็แตกหนีไปดวดเหล้าด้วยกันทุกคราวครั้งไป กว่าลูกหลานจะรู้ตัว ลุงผัดก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านนางผุสดีเสียแล้ว แค่เวลาไม่ถึงปี ลุงผัดก็หมดสภาพต้องนอนอยู่บนเตียง ลูกหลานไปรับกลับนางผุสดีก็ไม่ยอมให้กลับไปด้วย อ้างว่าตนได้ดูแลแกมาแล้วก็จะขอดูแลต่อไปจนกว่าจะตายจากกัน ลุงผัดก็เช่นเดียวกัน แกบอกว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี้ จะขออยู่กับนางผุสดีไปจนกว่าลมหายใจจะสิ้นลูกหลานจึงจำต้องละแกไว้กับนางแม่มดแบบนั้นเอง ความมาแตก ว่านางผุสดีรักและต้องการตาแก่ขี้เมาอย่างลุงผัด อย่างออกนอกหน้าตาขนาดนั้น ก็เมื่อในวัน หนึ่งในบรรดาขาประจำที่ชอบมาบ้านของนางผุสดีตายลงไป หล่อนตีปีกพับๆหัวเราะเริงร่าราวกับถูกหวยอีกครั้งชาวบ้านพากันจับสังเกต และเมื่องานศพผ่านไปแล้วได้พากันมาเช็คดูก็รู้ว่า นางผุสดีเป็นคนพานายวันไปสมัครสมาชิกสมาคมฌาปนกิจอื่นๆซึ่งหล่อนไปสืบทราบมาว่าจะเป็นใครก็ได้ หากสมัครเป็นสมาชิกและเสียค่าทำศพสมาชิกทุกครั้งไม่เคยขาดหากตายลงไป ก็จะได้รับเงินสมาชิกคืนเช่นกัน หล่อนก็ได้จากกรณีของนายวันไปเป็นแสนอีกเช่นเคยโดยไม่ถูกหักเลยสักบาท เพราะนายวันมีญาติพี่น้องอยู่พอตายลงงานศพก็มีคนจัดการ แถมฌาปนกิจก็มีอยู่แล้วนางผุสดีจึงสบายไป ไม่นานหลังจากลุงผัดก็ตายลง คนทั้งหมู่บ้าน ก็เข้าใจในความรักของนางผุสดีทันทีเพราะนางผุสดีรับทรัพย์จากงานศพลุงผัดไปเป็นเงินหลายแสน เพราะหล่อนเที่ยวเอาชื่อของลุงผัด ไปสมัครไว้หลายที่หลายแห่งด้วยกัน เมื่อแกตายลง หล่อนจึงรับทรัพย์เละไปเลย หลายคนได้ไล่เช็คดูก็รู้ว่า ไม่เพียงในวันและลุงผัดเท่านั้น ที่นางผุสดีได้ไปสมัครฌาปนกิจให้ หล่อนได้ไปสมัครให้คนในหมู่บ้านอีกหลายคน ซึ่งก็ล้วนเป็นบรรดาขาประจำคอเหล้าของหล่อนนั่นแหละทั้งของสมาคมที่นี่และของสมาคมอื่นๆที่หล่อนได้ตามไปไล่ดูว่าที่ไหนยังเปิดรับอยู่บ้าง หล่อนก็ไปสมัครไว้จนทั่ว เมื่อลุงผัดกับในวันตายลง หล่อนได้เงินเยอะนางผุสดีจึงสำเริงสำราญกับชีวิตในช่วงนั้นมากๆหล่อนถึงขั้นไปเลี้ยงดูหนุ่มๆวัยละอ่อน ไว้คอยเดินติดสอยห้อยตามไปไหนๆด้วย คิดเอาเองเถอะว่าสาวแก่แม่ม่าย คงจะพากันอิจฉาที่หล่อนมีเด็กตามติด หารู้ไหมว่า คนเขาปลงสังเวชกันทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วพอนายก้านกับลุงทองเสงดับดิ้นลงไปอีกสองราย ตำรวจก็เริ่มสงสัยแล้วว่า คอเหล้าทำไมถึงตายตามกันติดๆเช่นนี้ แถมนางผุสดีก็รับทรัพย์ทุกรายไป ตำรวจสืบทราบไปจนรู้ว่า คอเหล้าเหล่านั้นตาย ก็เป็นเพราะว่าเหล้าที่นางผุสดีขยันเลี้ยงได้ทุกวี่ทุกวันนั่นแหละ เหล้าพวกนั้น นางผุสดีกับนายไก่คู่ขาของหล่อนนั้น เป็นคนต้มเหล้าเถื่อนชนิดนี้ขึ้นมา เพื่อดื่มกันเอง นายไก่พอรู้ว่าตำรวจสืบสาวมาถึงตัวแล้ว ก็ตกใจกลัวตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า เขารับสารภาพเพราะความกลัวเขาอ้างว่าที่ทำเหล้าชนิดนี้ขึ้นมาก็เพราะนางผุสดีเป็นคนสั่งสูตรพิเศษที่จะต้องใส่ยาฆ่าหญ้าไปด้วย ที่ไหนเขาก็ใส่กันทั้งนั้นแหละ แต่นางผุสดีอ่ะขาประจำเขาชอบของแรงๆก็เลยให้ใส่หนักๆมือ นายไก่ได้บอกตำรวจหลังจากที่ถูกจับได้ ว่าเหล้าเถื่อนที่พวกเขาร่วมกันต้มมานั้น ใส่ยาฆ่าหญ้าอย่างแรงลงไป ชนิดที่ว่าเทเหล้านี้ราดลงบนยอดหญ้าหญ้ายังเหลืองตายทันที แล้วกระเพาะคนมันจะไปเหลืออะไร ชาวบ้านได้ส่ายหน้าเข็ดขยาดเมื่อรู้เช่นนี้ นางผุสดีกับนายไก่ ถูกจับทันที โดนถูกตั้งข้อหาต้มเหล้าเถื่อน และฆ่าคนตายโดยเจตนาถึงสี่รายซ้อน วันที่ถูกจับ นางผุสดียังใช้เงินของลุงผัดกับนายวันไม่ทันหมด และยังไม่ทันได้เงินจากศพของนายก้านกับลุงทองเสงด้วยซ้ำ ก็ต้องไปรับกรรมในคุกเสียแล้วคนเราความโลภมีมากจนกลบความกลัวและความละอายต่อบาปไปเสียหมดสิ้น ความจริงแล้ว วัตถุประสงค์ของการเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจนั้นดีมาก เพราะได้ตั้งขึ้นก็เพื่อช่วยเหลือกันในกรณีที่ฉุกเฉินหรือว่าตายลงไปหาเงินที่ไหนมาทำศพไม่ทัน เงินส่วนนี้ก็จะได้ใช้เพื่อทำศพ สวดส่งตามประเพณี แต่มันก็ยังมีคนฉวยโอกาสจากการนี้ไปจนได้ แต่ทว่า กรรมที่คนได้ทำเรื่องแบบนี้ มันก็ไม่ได้ส่งผลให้คนนั้นได้เสวยสุขได้นานสักเท่าไหร่นัก กรรมทันตาเห็น ทันควันจริงๆ เหมือนเรื่องของนางแม่มดผุสดีเช่นนั้นค่ะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ น้องๆเห็นไหมคะความโลภนั้นนะคะไม่มีทางที่จะทำให้ใครนะคะได้รับความสุขได้อย่างถาวรเลยสักคนเดียว
น้ำเค็ม ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหายเปรียบผู้คนดิ้นรนวุ่นวายไขว่คว้าสิ่งที่หวัง ความพอไม่มีความมีไม่พอทุกอย่างดิ้นรนไขว่คว้านคว้าหวัง บนทางกิเลสโลภลง รถโลกียิ่งเสพก็ยิ่งโหยหา เหยื่อโลกรสหวานฉาบทา มายาว่าวนเวียนวง บ้างเบียดเบียนกัน ฆ่าฟันแย่งสิ่งประสงค์ โอ้หนอความโลภโกรธหลง เหมือนไฟไม่เคยอิ่มเชื้อ วัตถุนิยมเหมือนลมโหมไฟไม่ลามอาจเผาไม่โลกสามไม่เหลือแม้แต่เศษเชื้อ เมื่อสังคม พังพินสิ้นความเอื้อเฟื้อ เชิดชูเงินตราขึ้นเหนือเหนือเกินค่าคุณธรรม พุทธองค์ ตรัสเรื่องความอยากคนเรา ให้ทองกองเท่าภูเขา ไม่พอและไม่อิ่มหนำ